ไหนมาคู่ถามก็เป็นเลขเป่าก็เก้าเก้านั่นเลขเลขเป่านั่นแหละผู้แกคือบอกเป่าน่ะเลขเก้ากับเลขเก้า อืม ตัวนึงเนี่ยพอ เลขเจ็ดกับเลขเจ็ดก็คือมันกระเป๋าแต่ตัวเรื่อง
ครับ ครับปู่
บอกว่ารู้เรื่อง ถือว่าเจ้าพ่อผือว่าพ่อว่าได้เขากระสือก็ได้
<laughs>
เออนางสุขประเสริฐเนาะ ฟูงามเคี้ยวพร้อมครอบครัวร่วมค่ะสมสร้างบุญเกลือ โอ้มือเกลือพ่อมยืม
ครับปู่
เตรียมตัวแล้วยังไม่มือนักกินเกลือ
ครับเป็นกระสอบนะปู่
เกลือหนึ่งกระสอบเงินสิบสามพัน
สิบสาม
พันสามก็เริ่ม
พันสาม
สิบสามพันนั่นละพันสามจักว่าอืม โอ้ เอาเกลือมา น้ำเด้อน้ำเมดก็ลืมบัดได้แค่ลืมเบาเด้อลืมมืออื่นแค่มือบุญเนาะ
ครับ
อวยพ่อให้นั่งสุขเกษมกันสุขประเสริฐก็น่ะ นางสุขประเสริฐฟูงามเขียวให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยลืมบอกบุญลืมบอกบุญแล้วแล้วคือว่ารู้เหมือนหรือยังมั่ง
แตงโม
อย่าให้ลืมเด้อคันลืมบ่ได้จะคน แตงโม
สาธุจ้ะปู่
นับก่อนอืมคือบาท ห้าบาทหกเอ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดยังว่าบ่เป่าก็ยังว่าห้วย ยังว่าใช้สิบเอ็ดอยู่ นี่โมยังมือสิบเอ็ดอยู่เลย
ครับปู่
อุ่นใจน้ำลูกหลาน เออนางแตงโมขอคารวะขอแขกชมสร้างบุญตรวจดูหน่อยว่าหนูเป็นโรคอะไร เป็นโรคซึมเศร้าเริ่ม
ครับปู่
ซึมเศร้าเริ่ม ให้เขาเข้าซึมเศร้าก็เป็นยังเริ่ม
ครับปู่
ใจเหนื่อยเริ่ม
ใจแล้วครับ
หรือเข้าซึมเศร้าเริ่ม
ไม่ใจ
เออเอาอย่างนี้มาคือหนึ่งปู่ตาแล้วเนาะ ปู่ตาพิจารณาว่าซึมเศร้าก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าวันที่สิบหก อยากให้ปู่เข้าน้ำเกลือให้หน่อย เผื่อจะมีแรง เอาเข่ากับเข่าเขาน้ำเกลือเนาะแตงโมเนาะ
จ้ะปู่
น้ำเกลือปู่ตาใช้ยาเก้าเกตเนาะ เท่านั้นแหละ
จ้ะปู่
ก็คือว่ายังไม่ให้เบาหลายเมื่อคู่ว่า
ค่ะปู่
นาง นางสาวชะริสาอรังสือหรือว่าน้องไอเนาะลูกเนาะ เออเอาให้ลูกถึงมือแห้ง อยากงามหลายเห็นมัว ไม่ได้สวยค่ะอืมไม่ตื่นสวยเห็นมัวมันอยากงามหลายไม่ได้ตื่นสวย เออน้องไอเนาะเออขอแขกชมข้างบุญขอกราบคารวะปู่ตาปู่คือพวกเขา ปู่หนูจะบอกเรียกคนถูกไหมบอกเลยบอกว่าถือแล้วขั้นว่ามันพออืม จังไงนั่งไอ้มันคือบวกลบคูณหารเลขเป็นมันว่าเรื่อง
ครับปู่
มันเกิดใหม่ไงรุ่นเด้อนั่นน่ะ
ครับ
มันบอกเลขว่าเป็นจะไปหาเชื่อเด้อเด็กน้อยเด้อน่ะ ผิดกฎหมายเด้อบอกเลขว่าได้เด้อ อืม เอออีน้องไอ้นี่มันไม่ได้บอกเลขเด้อมันคือเขียนไว้คือคือมันคือเขียนบอกคนคือคือว่าใคร เอออยากไปรักษาคลินิกปู่ตาเปิดจองแล้วนะอืมเปิดจองคิวน่ะเรื่อง
เปิดจองคิวหรือบ่ปู่
ว่ามันก็ต้องไปคิวเรื่องว่ามันคือเขามั่วมั่วไร
ครับ
เออมันก็ต้องมือคิวนึงจนพอคิวเก่าคิวคุณเลย
ครับ
ให้อื้อนั่งไอ้ว่าใครอยากจะไปจะบอกเส้นทางนะให้ตามรถเรียงปู่ไป
จ้ะปู่
อืม แล้วก็ คลินิกปู่ตาฉายาเก้าเกตอืมปู่ให้ลงอยู่แค่นี้เนี่ยเขาไม่ได้บอกเลยเลยนะยืม
ครับ
บอกคิดมองได้เรื่องงอยเขาบอกผิดแล้วเขาจะคิดไปเองเด้ออืมเขาหนึ่งเด้อนั่งไอเด้อ
<laughs>
เออการพนันมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแล้วก็ไม่ดีนะลูกนะ
ครับปู่
อย่าพากันมอมเมานะลูกนะ อืมอย่ามอมเมาการเล่นการพนันเด็ดขาดนะส่วนมากคุณครู เออคู่คู่เกว่านั่นล่ะอืมมันผ้ามูบวกเรียกว่าถือกูหันอืมกับคู่กอบอืมมาหรือยังคู่กอบน่ะ
มาแล้วเจ้าค่ะ
ผู้ช่วยหมอกับปื๊บปื๊บใช้แว่นตาเริ่ม ผู้ช่วยหมอโอ้ไม่อยากพลาดหรอกเด้อถือว่าให้ อันนี้เริ่มบอก
ครับปู่
ถวายเนื้อบ่เริ่ม
ครับ ซอยบุญ
เนื้อหมูสามกิโล
ครับ
เออร่วมบุญบันทึกสิบสามเออเอาเริ่มคือสิได้รู้ดอกบุญชุ่ง
ครับ
มันท่านฉันไงไหม
ครับปู่
อืมได้เริ่ม
ครับ
ปกติบ่ได้เรื่อง
ครับ
อืมอันนี้ได้อืม ขอให้ยืมมือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพพระหึงหึงแล้วก็รวยนะยืมนะ
ครับปู่
ยืมไม่ได้เขียนเลยขอถามเลยจะเขียนหลายตัวเลยว่ายืม เขาว่าเขาไล่จ่าเขาต้มให้ยืมไหม
ครับปู่
ขออย่างเงินไหมยืม
ครับ
โอ้บักยืมเบาเนี่ยมันเขียนลงมือจะกูเสียตัวแล้วกูละเน่นบ่ได้ บัดนี้เน่นให้เขาได้แล้วยืม
ครับปู่
อย่าไปเขียนหลายตัวเด็ดขาดได้ยืม
ครับ
แค่ตัวเดียวได้ยืม
ครับปู่
เก้าตัวเดียวจบ
อืม
เออมันงาม ว้าว ว่าเก่าแล้วมันคือหกว่ะ ตัวเดียวมันเก้าหกเลยนะอยู่
<laughs>
จานพื้นกับว่าหกว่าหกของเยี่ยมเนี่ยบอกว่าเก่ายังหกอยู่โอ้ ยังมันเถียงนะ
ลูก
เยี่ยมมันเถียงพออยู่เนาะ
ครับปู่
ฟังลูกเจ้าค่ะ
อันนี้ของนางนาคน้อยเนาะ ขอกราบคารวะขอใช้คุ้มข้างบุญอ่ะให้ได้โชคได้ราบได้โชคได้มันสุขภาพแข็งแรงเงินไหลน่องทองไหลมาเด้ออีนางนางน้อยเด้อ โอ้ยเยี่ยมเอ้ย
ครับ
ว่าเก่าก็ยังหกตัวตามยถากรรมของจานเนาะอืม ตั้งแต่ฟังปูเบานี่กูเขียนเต็มหน้ากระดาษแล้ว บาชันเขาว่าได้เลย
ครับ
กูฟังอยู่กูยังบ่หูจักกูว่ามันคือออกตัวได้เลยอืม ก็พิจารณาเอาเนาะยืมเนาะเขาไม่ได้บอกเลยไผเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
ก็บอกว่าไปคลินิกคุณหมอปู่ตา ขายาเก้าเกิด แล้วก็ตามรถแดงไปอืมก็แค่นั้น ก็บอกเป็นแต่มีปัญหาเออเรื่องเห็นบ่เรื่องเราเห็นบ่
ลืมเลยครับปู่
บอกว่าให้สะกิดพอเลย บ่มีใครสะกิดเลยอืม กุมบ้านหน่อยมันไม่สะกิดพอพอจะลืมเรื่องบอกว่าวันที่สิบสามเมษายนบ่มีน้ำว่าช่างว่า เออน้ำนะเออวันนี้ เออยังมีเวลานะลูกน้ำเออจะ เอาน้ำไปถวายพระคุณเจ้าหรือไม่บ่ลืม
ครับ
เออถ้าใครจะถวายขอให้มือโชคมือราบขอให้มือโชคมือไม้เคยวันที่สิบหก ขอให้ออกตรงๆนะ ว่าจะถวายหลายเออน้ำเรื่อง คุณแจ๊คว่าถวายเขาได้ก็คือได้
เท่าไหรครับปู่
เก้าสิบแพ็ค
เก้าสิบแปด
เก้าสิบแพ็ค เก้าสิบแพ็คอืมไม่ขนาดนั้นอืม แน่นอนว่าเรื่องเก้าตัวเดียวเก้าตัวเดียว
แน่นอนครับ เก้าตัวเดียว
เออก็แค่นั้นเนาะอืม เก้าสิบกันก็ได้ ผู้ลางคนว่าพอบ่มีเงินถวายเก้าขวดได้บ่ได้เก้าขวดก็ได้กันยังวะอืมบ่เป็นหยัง นั่นแหละ อธิษฐานคิดเอาเด้อลูกเด้อคือผู้คือคนอืมจะไปคิดอีหยังมากมาย ซื้อไก่มันยังอีกวัน
ของลูกเด้อปู่
ทำบุญพรุ่งนี้อืมของอีหยังเกี่ยววัน
จ้าปู่
โอ้ยบัดนี้ก็คือได้โชคไง โอ้
ซื้อไก่มาต้มเลยปู่
ยคือได้โชคไงคะเนาะ เอาให้อีหยังเกี่ยววันมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเด้อเกี่ยววันเด้อ
ช่วยช่วยกันออกกับเขาปู่เศรษฐกิจบ่ดี
เออนั่นละร่วมด้วยช่วยกันนี่แหละเขาเรียกว่าสามัคคีรวมพลัง
ครับ ครับปู่
มันจึงจะได้เป็นผลเข้าใจนะ
ครับ
บัดที่หนึ่งนั่นคือวันคือไปหาหมอเดี๋ยวมึงบ่มีเงินเดี๋ยว คือขอค่าน้ำมันไปเดี๋ยวบาทโอ้จะมันหลายเรื่องหลายราวเนาะค่าแล้วก็หมดโตเดี๋ยวบาทนี่เรื่อง
ครับปู่
อืมคือหาขึ้นไว้ค่ะ ไปหาหมอก็คือไปช่วงบ่ายด้วย กลับมาก็คือว่าช่วงบ่ายคือ
จ้า จ้าปู่
เอ้าเติมน้ำมันบ่แพงหรอกน้ำมันก็ได้ โอ้เติมแค่สิบเจ็ดบาทก็ได้เรื่อง
เวลาเก่ามาจ้าปู่
เวลาเก่าบ่เหมือนเวลาใหม่ เป็นหยังคือเวลาใหม่วะคือ คนอัง อืมไปหาหมอคนอังนี้
จ้าปู่
อีนั่งเกวันคือเขาได้ประมาณคือโมงแรงนะ
จ้าปู
อืมประมาณคือโมงแรกปกติบ่ายสามกว่าอยู่
จ้าปู
บัดนี้เบิ่งแล้วคนไปหลายเมื่อมื้อนี้วันหยุดวันเขาน่ะ
รถติดความปู
รถ รถกระติก อืมคนป่วยก็หลายเมื่อเอิ่ม
ครับ
หมอไงว่ามากเอิ่มมึงจะหมอหน่อยโจกตากันอยู่หันวันเขาวันอาทิตย์น่ะเอิ่ม โอ้ยแต่ของพ่อมันอังน่ะแม่วัดความดันก็บ่เป็น
ครับ
ไปวัดช่วยเขาบ่มึง วัดไปโรดเป็นหยังอีนั่นคือวัน
จ้าปู
วัดความดันใช้แต่ความดันบ่มีบ่
อันเดียวไปแล้ว
บ่มีแนววัดความดันเนาะอืม เอาอย่างนี้ปู่ตาวัดทางจิตก็ได้ ตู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  ดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นอันนี้คือการตรวจเนอะ ว้าว ว้าวพอมันเสียงโกรธเราเรื่องอย่างมาครัวแค่เข็ดนะให้ไปครัวสิตัวเดียว เอ้าตอนวัด เคยบอกเอ๊ะเคยวัดไหม
เอครับ
เวลาวัดความดันเนาะมันจะ ไข้ขึ้นไข้ขึ้นไข้ขึ้นคือสิแตกนี่แหละเริ่ม
ครับปู
ใคร
แล้วมันก็ว้าว ว้าวตูตู ตูตู ของอื้อนั่งคือวันไปบอกเขาเลยไป ไปบอกหมอแล้วว่าต้องวัดอีกวัดเร็วๆเลยวัดอยู่
จ้าปู
ความดันอยู่ที่ ความดันสูงเนอะ ความดันอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดเจ็ด
เก้าสิบห้าจุดเจ็ด
เก้าสิบห้าจุดเจ็ดนะ ก็ว่าสูงมากเลยเนาะเขียนไว้เขียนไว้ แล้วบอกคุณหมอด้วยอืม ความดันหนูได้แค่นี้นะเก้าสิบห้าเขียนจุดไปนั่ง
จ้าปู
จุดเจ็ดอืม บ่บ่บ่ใช้จุดแต่บ่บ่ได้ต้องใช้จุดอืม เข้าใจนะ
จ้าปู
เก้าสิบห้าจุดเจ็ด จุดนะพอบ่ใช้ได้บ่ไม่ครัว บ่ใช้บ่ได้อยู่
ครับ
จุดอืม โอ้นี่ละฮะยังว่าบ่เป่าไม่ครัวอืมยังบ่ใช้จุดเจ็ดอีกอยู่บ่ใช่
อืม
เฉพาะมือนี่แม่เอิ่ม
ครับ
มันบ่ได้ดันเสมอไปด้วยความดันสูงน่ะ ก็ยังว่าว่าแต่มือนี้มือว่าชื่อคือหกน่ะ มือว่าชื่อคือหกเอาก็คือครับผลงานอะไรเอิ่ม
จังไดครับ
หกนั้น เออไม่คู่กับสิติดงานเนาะ
ครับ
อืม มืออื่นว่าชื่อคือขามทำบุญเนาะ
ครับ
ทำบุญทุกวันเลยคือเท่าไหร่
ห้าเจ็ดศูนย์ครับ
บ่ บ่เรื่อง
ครับ
เพิ่งจะรู้นะเนี่ย ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยอืม ทำบุญที่บ้านไม่คู่บ้านเลยคือหาแค่ศูนย์หมดเลย
ครับ
อืมถูกต้องแล้ว อืมแค่นี้เนาะ
ครับ
อืมไม่ไหว บอกเขานี่ระเรื่องว่าแค่บุญทุกวันเลยชื่อก็เรียกเด้อ อืมขั้นบ่บอกลูกหลานก็คือบ่หูจักเนาะ
ครับปู
บางคนก็คือไปบ่ถือเด้อบ่ถือบ้านพร้อมนะอืม อย่าโชกกันนะ มือวันที่สิบสามมืออื่น มือวันที่สิบหกคืออนาคตหูจังยัง
ครับ ครับปู่
มือว่านคืออดีตมือนี่คือปัจจุบันแต่ว่าอีนั่นเกวันน่ะนะมันจะไปหาหมอแล้ววัดความดันให้มัน
ครับ
มันอันกันนะว่ามือ เขาจะนั่งต่อชื่อโมงแรงไปห้อนแล้วก็บอกหมอ
ครับปู่
เก้าชิบเท่าไรก็ว่าให้เก้าหาบอก
ครับ
เก้าห้าจุดเจ็ดจ้ะปู
เก้าห้าจุดเจ็ดครับปู่
เออช่อเก้านั่นแหละเก้าหาจุดเจ็ดบอกโตเก้านั่นแหละ บัตรชื่อหนึ่งบัตรชื่อสิบสามคืออนาคตแม่นบอกมืออื่นกับอนาคตได้
ครับปู่
วันชื่อสิบห้าสิบหกนี่กับอนาคต แต่อนาคตลูกหลานวันชื่อสิบหกมันสิรอดบ่พอ อย่างเบิ่งคักๆลูกมาคู่ว่า รอดเป็นบางคนมาเอิ่ม
รอดบางคนอีกทีปู่
มันมักบ่คือกันมาเอิ่ม
ครับ
นี่แหละมันรอดเป็นบางคน ถามว่าอืม เออมันคือเบิกเงินได้หลายปานใดเมื่อคู่กับบ่ได้หลาย เป็นยังคือบ่ได้หลายมันเหมือดเงินอืม
บ่กล้าถือปู่
ยืมกับบ่ได้หลายมายืม
ครับ
แตงโมกับบ่ได้หลาย นากน้อยแห้งบ่คือหลายอืม เคยบอกเอ๊ะกับบ่ได้หลาย
โอเคโอเคนี่เข็ดมาแล้ว
อืมเข็ดแล้วเนาะ
ครับ
อืมไม่ต้องคืนแล้วลูกเนาะ เออถ้าจะลองก็ลองสักสิบเจ็ดบาทเนาะลูกเนาะ อย่าลองเกินนะลูกนะอืม แล้วบอกเคยเออมันไม่เข็ดนะอืมมันตายไม่จืดนะอืม อีนางเก้มันก็ตายไม่จืดเหมือนกัน ถ้าจะพิสูจน์นะเยอะมั้ย
ครับปู่
ถามว่าไม่ครูตายจืดหรือยังยัง เขาเอ่นว่าตายว่าจืดอืมกูดื้อยาเนาะอืม กูว่าใช้ยากูตายอยู่แล้วมือคู่ว่า <laughs> เพราะว่ากูไม่ชื่อนี้กูตามันว่าจังคืออะไรเยอะ
ครับ
กูว่าตายอยู่แล้วเมื่อกูว่ากูไม่ชื่อนี้กูตาหนุนหลังอยู่แล้วว่าสั่น เยี่ยมก็คือคือกัน เยี่ยมก็ว่าโอ้เมืองเมืองเมื่อคู่ว่าจังไดกูก็ไปจังสั่นละอืมกูก็ไปน้ำคือเก่าแล้วว่าสั่นอีนั่นคือว่าก็จะไปเยียวยาอยู่ทั่ว
ครับปู่บ่ประทานโชคให้บ่ได้ครับปู่
อืมไปชื่อคือหกเนาะ
ครับ
ถามว่าลูกหลานได้บ่ได้ ได้หลายบ่บ่ หมดงบเนาะ
ครับ
อืม โอ้เฮ็ดจังไดดีวะเรื่อง
มีแต่ปู่เท่านั้นครับ
อืม
ที่สิช่วยได้ครับ
เบิ่งเงินในท้องพอข้างคือเกลือกูได้จักบาทมันก็คือได้อืมมันก็คือเยียวยาได้ มันคือหลายคนเท่าไหร่คือ
ได้เล็ก ได้บ่หลายก็ยังดีกว่าบ่ได้ที่ปู่
แบ่งกันเนาะ
ครับ
โอ้บอกเขางอกกันมาเบิกอีกอืมโอ้ลูกหลานหลายคนเลยยืมคือว่าจะไปยืมทองพระข้างปูคือพระขาวถือไป
ยืมปู่ชีปะขาวปู่
ปูคือพระขาวว่าคอยลอกไว้แล้วว่าเอ้า
<laughs>
เออเออเออเขาลอกไว้ลูกแล้วคือไปหาปูรี่หรอกเออเยี่ยม
ครับ
ปูรี่ไว้สบายเลยเรื่องข้าวเรื่องข้าวเยี่ยมเยี่ยม
ครับ
ไปเอาน้ำปูรี่อืมปูรี่แล้วเปิดแล้ว
ครับ
เกือบว่าคือคอพ่อยืมเอ้ยยืมเอ้ยยืมเอ้ยได้ก็ได้น้ำปูรี่บาทถึงอืมรหัสเจ้าเก่าเกิดศูนย์มายืม
รหัสปูรี่เก้าเจ็ดศูนย์ครับปู่
อืม ได้แค่บาทอืมอ่ะสบายใจแค่เรื่องลูกหลานเด้อบ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายเด้อ
<laughs> เดี๋ยวปู่บ๊ายบายไม่นะปู่
อืม
บ๊ายบายยิ้มไม่นะปู่ ครับ
บ๊ายบายยืม
ครับ
นั่นงกมาหยังมึงว่าทางไม่คู่ว่ากูบอกว่าอยู่มันคือหลายกูโอ้ยเฮ็ดหยังก็คือตีบ่ได้เรียกนั่นตีแม่นบ่ยืมก็บ๊ายบายลูกหลานคือคือไปแล้วหรือว่าก็บอกแล้วเนาะว่าไปเบิกเอาน้ำปูรือผู้ใดอยากได้อืมปูรือเราใจยืมไหม
ครับ ครับปู่
เราอยากเรียนชุดการไหมเอื้ม
ครับ
ยืมแล้วหรือเปิดผงเราเด้อ
ครับปู่
เออเปิดโค้งน้ำเฮือนเรานั่นน่ะอืมแล้วว่าสงกรานต์กับพากันมาเด้อขั้นอยากได้ของดีก็ได้ว่าท่านเอาผู้ใดอยากได้ไปเบิกเอาเด้อน้ำปูรือเด้อ
สาธุสาธุปู่
อืม อืมปูรืออนุญาตว่าท่านแต่ขั้นบ่ช่วยก็คือตายอืมกันย้อนเจ้านั่นรักก็จังให้เขาว่าท่านอืมผู้ดื้อว่าฮะผู้เฒ่าคุยกันเนาะอืมบอกกันง่ายอยู่ดอกผู้เฒ่าอืมเบิกกับปูรือได้เลยนะ
สาธุสาธุปู่
เอาผู้ใดพร้อมไปเอาเริ่มตั้งแต่มืออื่นไปต้นไปเด้อ
ครับปู่
มือนี้เราว่าเราบ่อยู่มาเอื้ม
ครับ
เราไปเอาพระลง
ปู่ปู่ไปยังกับปู่ปู่รีไปยัง
ไปเอาพระลง
ไปพาลง
เออเอาพระลงว่าซั่นเอามันเป็นงานเทศกาลลืมเออบัดที่นี่ผู้ลือว่ามืออื่นข่อยอยู่อืมเล็กน้อยมาโลดผู้ใดคือมากกับมาข่อยสิแก่ความว่าชื่อคือหกว่าซั่นเพราะว่าสิเริ่มแก่แล้วเด้อ
ครับ ครับปู่
คันบ่แก่แต่มืออื่นมันถือว่าท่านสิแก่แต่มือว่าชื่อคือหกบ่ได้คนถืออังอืมพากันไปเอาเด้อ
ครับ
อืมอ่ะ ค่าค่ายเราก็บ่ยากดอกยืม
ครับ
ค่าค่ายขั้นถืองวดนี้นะว่าท่านว่า ขั้นคอยให้ขึ้นให้ห้อนลูกร้านมันมือต่อตื่นต่อมือแล้วก็จะให้มันลืมมารับให้คอยเด้อว่าท่านว่าอืม เดี๋ยวคือกัดดอกอีนั่งนักน้อยอืมอีนั่งคือว่ามันคือกัดของเนาะอืม จัดไปอืมเอาแค่นี้เนาะ
ครับปู
อืมพ่อหายคิดถึงปู่ตาเนาะลูกเนาะ
ครับ
อ้าวให้ลูกหลานทุกคน มือโขกมือราบมือโขกมือมันมือสุขภาพแข็งแรงเงินจงไหลนองทองจงไหลมาเจริญเจริญทุกทุกคน อย่าลืมเบอร์เก่าเกินอย่าลืมอืมอาเจริญ
ครับสาธุสาธุปู
สาธุสาธุ
แต่งขันเนาะครับยิ้มหูจักว่าแต่งขันสิบเก้าเป็นแบบใดสิบเก้าก็ได้เก้าอ่า สิบเก้าก็ที่ถูกต้องอ่าสิบเก้าแล้วก็ เก้าสิบก็ขันเก้าสิบสิก็ได้เนาะครับอ่าสิบเก้าถูกต้องหรือว่าเก้าสิบสิก็ได้หรือว่าครับออกบุญเนาะครับออกบุญคนละอืมออกบุญครับออกบุญคนละหกสิบบาทก็ได้ปูอ่าเว้าความฝันของ เอฟ ซี นะครับความฝันของ เอฟ ซี ฝันว่า อ่า ว่ายิ้มรอถาม เอฟ ซี นะครับปูอ่าเว้าว่า เอฟ ซี ฝันนะครับโทรมาครับอ่าครับเว้าความฝันสู่ฟังฝันว่าฝันว่าตรงทะเบียนกับรถคันของแอดยิมนะครับหกศูนย์ศูนย์หกอ่ามันก็ตรงกันกับอ่าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าปูนะครับเนาะอ่าครับผมแล้วก็ปูตาให้เสียเอกอ่าใส่ค่ายนะครับปูบอกว่าเสียเอกครับอ่าช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีนะครับให้ไปแต่งแก้เสียเคราะห์นะครับใส่ค่ายเก้าสิบบาทอ่านำปูเททองนะครับเนาะครับแล้วก็ ปูบอกว่างวดนี้ผู้ใดอ่า สิไปคลินิกอ่าให้ไปคลินิกปูตาด้วยครับเด้อฉายาคลินิกปูตานะครับเก้าเจ็ดนะครับฉายาให้ขึ้นรถมาแดงขั้นสองศูนย์เจ็ดหนึ่งครับผมอ่านี่เป็นคลินิกปูตาครับผมอืม ครับแนวทางนะครับเนาะใส่วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับวันนี้คลินิกปูตาเนาะครับ ครับแล้วก็นะครับอ่า พอครบแต่งเพิ่นแต่งค่ายเนาะครับอ่าคารวะปูครับปูให้อ่าพ่อกบบอกว่า ซื้อลอตเตอรี่ก็จะไปซื้อเบิดไรแม้จงไว้แต่ติดพกติดห่อในว่าซั่นว่าให้จงไว้สิบเจ็ดบาทเนาะครับแล้วก็ ครับผม <coughs> อ่าน้องไอ้เนาะครับน้องไอ้เนาะครับอ่าครับอ่า โอปูตาให้แตงโมนะครับเขาน้ำเกลือนะครับอ่าน้ำเกลือสายาปูตานะครับคลินิกปูตาสายาเก้าเก้าอ่าเก้าเกตนะครับเก้าเกตให้แตงโมไปเขาอ่าคลินิกปูตาฉายาเก้าเกตครับผมแล้วก็ปูตาให้แอดยิมนะครับอ่า ปู่ตาบอกแอดยิมให้ เอฟ ซี จะไปเขียนหลายตัวหลาย เอฟ ซี เป็นไล่ตาสั่นบอกแอดยิมเขียนเก้าตัวเดียวนะครับเก้าตัวเดียวแต่ว่าจานปูผัดหกลงบานนี่ครับจางเที่ยงไอ้ตั้งเลี่ยงกันไว้ดีจานของหลวงปู่บอกว่าโอ้เก้ากับหกแม่นกันอาจจะเป็นเก้าหกก็ได้เท่ากับพิจารณาเอาครับอันนี้แล้วก็ ปู่บอกว่าน้ำกับเบิดสั่นว่าอ่าให้ถวายน้ำเก้าสิบแพ็คนะครับอ่างวดนี้นะครับอ่าสิบหกเมษายนครับสำหรับมื้อนี้นะครับค่ากับข้าวกับน้ำนะครับค่ากับข้าวกับน้ำครับปู่บอกว่าครับอ่าค่ากับข้าวกับน้ำปู่ให้ค่ารถเกวันนะครับไปหาหมอนะครับสี่โมงแรงนะครับให้เกให้รถเกวันไปหาหมอสี่โมงแรงครับให้สิบเจ็ดบาทสี่โมงแรงนะครับเด้อ เรา <coughs> แล้วก็วัดความดันของเกวันครับวัดความดันของเกวันเก้าห้าอ่า เก้าห้าจุดเจ็ดนะครับเด้อ เก้าห้าจุดเจ็ดเนี่ยจุดเจ็ดระวังเป็นเป่าครับอ่าจุดเพราะว่าจุดมันเป็นเจ็ดเจ็ดเด้ครับจุดเป็นเจ็ดนะครับเนาะครับ เก้าห้าจุดเจ็ดอ่าครับผมหรือว่าจะเป็นเก้าศูนย์เจ็ดอ่าหรือว่าอ่าเจ็ดเจ็ดจังสี่เท่ากับพิจารณาเอา เก้าห้าจุดเจ็ด ครับผม เก้าห้า จุดเจ็ด ครับผมอ่านี่ครับอ่าแอดยิมเขาตีให้เป็นเก้าศูนย์เจ็ดหรือว่าอ่าเจ็ดเจ็ดนะครับอืม ครับเราก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ครับ ครับสำหรับ ครับอ่าวันที่สิบเอ่อ วันที่สิบหกนะครับปูกับขอน้ำปูชีปะขาวนะครับขอน้ำปูชีปะขาวปูชีปะขาวเอาไปเอามาครับอ่าปูก็เลยว่าคิดไปคิดมาครับปูกับปูก็คิดน้ำลูกน้ำหลานครับปูตาก็ได้ปูบอกว่าปูลี่สมบัติปูหลายนะครับสมบัติปูลี่หลายให้ผู้ใดอยากได้ให้ไปสรงน้ำเอาน้ำปูลี่นะครับให้ผู้ใดอยากได้โชคให้ไปสรงน้ำอ่า อ่า อ่าสงศาลาสายังหรือว่าไอ้ไอ้ <coughs> หอปูรี่ก็ได้นะครับสงหอปูรี่ละครับอ่าเอากับอธิษฐานเอาครับผมอ่าบ้านเลขที่ปูรี่ก็คือเก้าเจ็ดศูนย์นะครับเด้ออ่าเก้าเจ็ดศูนย์นะครับปูตาอ่าบัตรสุดท้ายนะครับปูตาหันมากระซิบแอดยิ้มนะครับอ่าบัตรปูสีลงปูบายบายลูกหลานนะครับปูกระซิบแอดยิ้มบอกว่าเก้าเจ็ดนะครับอ่าพิจารณาเอาแล้วก็บ้านเลขที่ปูรี่เก้าเจ็ดศูนย์อ่าครับผมเก้าเจ็ดศูนย์แล้วก็ ครับปูหันมากระซิบบอกยิ้มเก้าเจ็ดเม็ดเดียวอ่าเฮาก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นแค่แนวทางครับให้แตงโมกับเก้าเจ็ดอ่าให้แอดยิ้มหกเออเก้าเม็ดเดียวอ่าแต่ว่าจานผัดหกครับเป็นเก้าหกสินะครับเฮาก็พิจารณาเอาครับแล้วก็ความฝัน เอฟ ซี นะครับฝันว่าเกี่ยวกับว่ารถยิ้มตรงเป๊ะว่าซั่นว่าตรงกันเป๊ะเลยว่าซั่นหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หกเฮาก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นแค่แนวทางครับผู้ใดได้ฟังเสียงของปู่ตาแล้วครับไก่สกๆมันๆลำๆเรื่อยๆนะครับเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่นะครับที่ขึ้นมาจากที่ทำการทำงานนะครับมาเที่ยวสงกรานต์ครับก็ให้มีแต่ความปลอดภัยครับไปเที่ยวไสก็ให้มีแต่อ่า ความปลอดภัยเนาะครับอ่าครับผมให้สุขๆมันมาน้ำกันสุขหูทุกคนนะครับเด้อไปแล้วก็อย่าลืมครับอ่าครับบ้านเลขที่ปูรี่หัวปูรี่เก้าเจ็ดศูนย์นะครับเนาะอ่าครับสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับอย่าลืมปูหันมากับซิปเอ็ดยิมเนาะเก้าเจ็ดเม็ดเดียวครับสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆสวัสดีครับ